เรื่องใดก็สร้างก็เว้าอ้างว่าเจ้าของเก่งหลาย บ่ยอมแพ้ว่าเจ้าของคักหลายบ่พ่ายไผ เพิ่นว่า ว่าโตเจ้าของเป็นอัศวินยืนหนึ่งพอมาถึงมื้อนี้นั่งเหงา คือหมา คือมีน้ำตา คือให้คักแท้ เพิ่นก็ว่าเจ้าของเก่งหลายเพิ่นก็ว่าเจ้าของบ่ยอมไผ มื้อนี้ถูกเขาทิ่มไปได้นั่งไห้ซ้ำบ่ อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ มื้อนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้ยเก่งสุยังบ่อ่อนคอให้ผู้ใดแต่มื้อนี้มาเสียใจ ย้อนความหักได้ฮู้แล้วว่าเก่งปานใดคันอกหักก็ซ้ำหมา ตัวหนึ่ง อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ มื้อนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้ยเก่งสุอย่างบ่อ่อนคอ ให้ผู้ใดแต่มื้อนี้มาเสียใจ ย้อนความหัก ฮู้แล้วว่าเก่งปานใดคันอกหักก็ซ้ำหมา ตัวหนึ่ง อัศวินผู้แกร่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ มื้อนี้เสียใจ ห้องให้บ่เป็นท่าจาก อัศวินกลายเป็นหมา โอ้ยเก่งสู้ยังบอนขอให้ผู้ใดแต่เมื่อนี้มาเสียใจ ย้อนความหักได้หูแล้วว่าเก่งปานใดกันอกหักก็ซ้ำมา ตัวหนึ่ง ได้หูแล้วว่าเก่งปานใดกันอกหัก ก็ซ้ำมา ตัว หนึ่ง
ครับผมสำหรับคอร์ดง่ายนะครับ วันนี้ก็จะมาใช้คาโป้คาบที่ช่องที่ 3 นะครับ เราจะได้เสียงตรงตามคีย์ต้นฉบับเลยนะครับ เล่นกลุ่มของคอร์ด C major นะครับ เป็นคอร์ดง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็จะมาแนะนำ intro นะฮะ intro แบบง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างหนึ่งรอบนะฮะ เดี๋ยว จะมาไล่ดูทีละอย่างนะครับผม ไปกันเลยครับ สำหรับเริ่มแรกนะครับผมเราจับคอร์ด C ก่อนเลยนะครับมา แล้วก็ดีดที่สายเบสสายที่ 5 นะครับผมต่อด้วยสายที่ 3 นะครับ ใช้นิ้วก้อยกดลงที่สายที่ 2 ต่อเลยนะครับผม แล้วก็ดีดที่สาย 1 สายเปล่านะครับ ปล่อยนิ้วก้อยขึ้นดีดสาย 1 นะฮะ เอาใหม่นะฮะ แล้วก็ ใช้นิ้วก้อยกดลงที่สายที่ 1 นะครับผม แล้วก็ จับคอร์ด E จะเป็นคอร์ด E minor นะฮะ เราจะใช้นิ้วกดลงที่สายที่ 2 ช่อง 3 นะฮะ แล้วก็ดีดสายคู่จะเป็นสายเบสนะครับ เป็นสายที่ 6 นะฮะ แล้วก็จับคอร์ด A minor นะครับผม ตอน A minor เนี่ยให้เราดีดสายคู่นะครับ สายที่ 5 กับสายที่ 3 นะครับผม แล้วก็ปล่อยนิ้วนางขึ้นนะฮะ แล้วก็ดีดที่สายที่ 3 นะฮะ 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็ดีดที่สายที่ 4 ต่อเลยนะครับผม แล้วก็จับคอร์ด G นะครับผม แล้วก็ จับคอร์ด F นะครับผม ก็ E minor จับคอร์ด F แล้วก็ดีด ลงขึ้นนะครับดีดสายที่3กับสายที่2ก็ได้นะครับผม F ลงขึ้น E minor ลงขึ้นแล้วก็ D minor ตรงนี้นะครับผม ให้เราเน้นดีดที่สายที่2นะครับที่จับนะฮะสายที่2นะครับ แล้วก็เลื่อนมาใช้นิ้วชี้กดลงที่สายที่2เหมือนกันเลื่อนมาช่อง1นะฮะ กลับมาช่อง1แล้วก็กลับมาช่อง3อีกครับ แล้วก็ดีดที่สาย1สายเปล่านะฮะ แล้วลงคอร์ด G ครับผมให้ใช้นิ้วก้อยลงก็ได้นะครับ กดที่สายที่1นะครับแล้วก็จับคอร์ด G อันนี้ก็ถือว่า intro จบแล้วนะครับผม แล้วก็เริ่มร้องได้เลยนะฮะ
เรื่องใดก็สร้าง
สำหรับการเการ้องง่ายๆครับผมจะเป็นจังหวะลง3 2เป็นจังหวะสำหรับการเการ้องง่ายๆนะครับจะเป็นจังหวะลง3 2 3ลง3 2 3เบส สำหรับการเการ้องง่ายๆนะครับก็จะเป็นจังหวะ เบส3 2 3เบส3 2 3เบส3 2 3เบสนะครับผม ง่ายๆก็คือดีดสายเบสของคอร์ดนั้นๆนะฮะคอร์ด C ก็จะเป็นคอร์ดเป็นสายที่5นะครับผม ลง3 2ก็คือดีดที่สายที่3สายที่2นะครับ ลง3 2 3แล้วก็กลับมาสาย3แล้วก็ เปลี่ยนคอร์ดนะครับเป็นคอร์ดเบสเป็น E minor ก็คือเบส3 2เบสก็คือ สายที่6นะฮะ E minor เบส3 2 3เบส เปลี่ยนคอร์ดเป็น A minor สายเบสของ A minor ก็จะเป็นสายที่5นะครับ3 2 3เบส3 2เบส3 2 3เบส3 2 3เบส3 2 3เบส เกาง่ายๆประมาณนี้นะครับผมครับผมสำหรับจังหวะการตีคอร์ดนะครับ
เพิ่นก็ว่าเจ้าของเก่ง หลายเพิ่นก็ว่าเจ้าของบ่ยอมไผ
ตรงนี้ก็จะตีจังหวะครึ่งห้องนะครับผมเป็นจังหวะ ลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับผม
ถือเขาทิ่มไปในนั่งให้ ซ้ำบ่
ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับจังหวะเต็มห้องก็จะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม แล้วก็ท่อนฮุก
อัศวินผู้แข็งกล้าเกิด ว่ายอมไป เมื่อนี้ใจห้องให้ว่าเป็นทาง
ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะครึ่งห้องหมดเลยนะครับผมเป็นจังหวะลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง
จากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้
เป็นจังหวะครึ่งห้องมาหมดเลยนะครับผม
สู้ยังบอนก็ ให้ผู้ใดแต่เมื่อนี้มาเสียใจ ย้อนความหัก แต่ว่าเบันได้กันอกหักซ้ำมา ตัวหนึ่ง
สำหรับการตีคอร์ดก็จะมีแค่2จังหวะเหมือนเดิมนะครับเป็นจังหวะ ครึ่งห้องกับเต็มห้องนะครับผมลองฝึกช้าๆดูนะครับสำหรับคีย์ร้องตรงนี้ก็ ร้องยากนิดนึงนะครับสำหรับผู้ชายเสียงจะสูงมากเลยนะครับ สำหรับผู้หญิงก็ร้องตามคีย์ตรงตามต้นฉบับเลยครับ ยังไงก็น้องๆสนใจก็ลองฝึกดูนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะฮะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ